ทำไมต้องใช้ RSI เป็นที่เก็บ TP อ่าตะกี้ sell มาตรงนี้นะคะ สองสี่ แล้วก็พอลงมาตรงนี้ไม่ปิดนะคะ ก็จะเด้งกลับขึ้นมา เพราะฉะนั้น ถ้าเราไม่ทราบว่าเราจะปิด TP ฝั่งไหน เรามองฝั่งซ้าย ฝั่งซ้ายตรงนี้ฝั่งแรกเราปิดเลยค่ะ พอเราเทรด เอ็ม หนึ่ง เราตรงนี้เราก็ได้มา สองร้อย จุดแล้วนะคะเเกือบ เนี่ย เกือบ สองร้อย จุดแล้วเรามาเนี่ยได้ สองร้อย จุดปิดไม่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 ปิดก็ย้อนขึ้นไปได้ร้อยกว่าจุดนะคะ เนี่ยพอมาถึง RSI อ่ะมันอยู่ข้างล่าง oversold แล้ว ยี่สิบ แล้วได้เท่าไหร่ปิดก่อนเลยค่ะ ถ้าไม่ปิดน้องก็จะย้อนขึ้นไปขึ้นมาอยู่เงี้ยนะคะ แล้วก็ปิด TP หนึ่งฝั่งซ้าย กลุ่มแท่งเทียนฝั่งซ้าย สอง RSI อยู่ข้างล่างเนี่ยปิดเลยนะคะ เราก็จะเนี่ยถ้าเราไม่รู้ที่ปิด TP ออก confirm สุดท้ายในการเทรดก็คือ RSI นี่แหละนะคะ เห็นไหม ช่วงที่ RSI sideway sideway ไม่ยอมลงสักทีนะคะ เพราะ RSI ถึงแม้บนกราฟจะอยู่บนสุดแล้ว RSI อยู่ข้างล่างยังไงเขาก็ buy ขึ้นเห็นไหมคะ buy ขึ้นจนกระทั่ง RSI อยู่โซน overbought อะโซน เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ นะคะ แล้วเขาถึงจะลงนะคะ เขาถึงจะลงให้ยาวๆ ลงจาก ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบสอง สี่ร้อย จุดนะคะ แต่ช่วงนี้ติ๋วไม่ทัน มาทันช่วงนี้ก็เข้าไปหนึ่งไม้นะคะ เนี่ยพอลงมาถึง TP ฝั่งซ้ายเรา TP ไว้ไว้ไว้ก่อน แล้วก็มาด้านล่างนี้ อันนี้คือ เอ็ม หนึ่ง ติ๋วเรียน เอ็ม หนึ่ง ติ๋วเรียนเทรดกับครูอ้อม ตัว M ตัว W V คว่ำ V หงายนะคะครูอ้อมจะเทรด เอ็ม หนึ่ง ต้องขอบคุณครูโค้ชทุกท่านนะคะ ที่ติ๋วได้นำมาใช้หมดทุกโค้ชเลยตั้งแต่ที่เรียนมา ไม่ว่าจะเป็นแม่บ้านเทรด Forex โค้ชแพมโค้ชธนโรจน์อ่า Forex ง่ายนิดเดียวแอตตี้โค้ชวันใหม่นะคะครูเบียร์ครูอ้อม ทุกคนนะคะถึงได้มาอยู่ทุกวันนี้เหมือนเรียนหลายวิชาขอบคุณครูโค้ชทุกท่านนะคะเนี่ย confirm ตัวสุดท้ายก็คือ RSI เอ็ม หนึ่ง ต้องอยู่ข้างบน ถ้า RSI เอ็ม หนึ่ง กับ เอ็ม ห้า ขัดกันนะคะ คือ RSI เอ็ม ห้า ไม่ยอมขึ้นบนสักทีอะคือเขาก็ก็คือแรง sell แหละ RSI เอ็ม ห้า ไม่ทะลุเออเส้น เจ็ดอะไม่ยอมทะลุขึ้นข้างบน เขาก็ยังไม่ลงนะคะ ถ้าจะลงจริงเนี่ย เขาต้องเส้น เจ็ด ต้องขึ้นมาก่อน RSI เจ็ด ต้องขึ้นมา envelope ข้างบนก่อน เขาถึงจะลงจริงนะ <laughs> เขาต้องย้อนขึ้นมาก่อน ช่วงนี้ถ้ามันขัดกันอะถ้าขัดกันเราก็มาดู RSI เอ็ม หนึ่ง ถ้า RSI เอ็ม หนึ่ง อะไม่ขึ้นโซน overbought มากๆอะเราไม่ต้อง sell เลยนะคะ เห็นไหมคะ sell ลงมาก็ได้อยู่ ตั้งแต่ ยี่สิบหกอะเข้าถึง ยี่สิบห้า สามร้อย สี่ร้อย จุดนะคะ สองร้อย ถึงเนี่ย นี่แหละ ถ้าสูตรแม่ปลาก็คือบอกว่า cat rat นะคะ หรือ overlap หรือบอกว่าเจ้ามาเคลียร์ SL ขา buy <laughs> จะมาเคลียร์ SL ขา buy แล้วก็ถึงจะลง นะคะ เฮ้ยไม่ใช่ เจ้ามาเคลียร์ SL ขา sell คือเรา sell ไว้ต่ำๆอย่างเงี้ย เรา sell ไว้ต่ำๆเนี่ย ถ้าอยู่แบบนี้ RSI เอ็ม หนึ่ง อยู่อย่างเงี้ย ไม่ sell เลยนะคะ ไม่ sell เลย เราจะ sell ต่อเมื่อ RSI อยู่สูงๆเท่านั้นเราถึงจะ sell ถ้า RSI อยู่ข้างล่างยังไงเขาก็ขึ้นค่ะ เขาก็ขึ้น นี่คือ อที่เรียนมา <laughs> หลายครูหลายโค้ชกว่าจะได้ confirm ตัวสุดท้ายในการเข้าออเดอร์คือ RSI สูงแล้วสูงได้อีก ต่ำแล้วต่ำได้อีก โดยดูจาก RSI นะคะ แล้วใช้แท่งเทียนใช้ พี เอ ใช้ซิกของแม่ปลาใช้กรอบดูทุกครูทุกโค้ชมารวมกันค่ะ ทั้งเส้นที่เรียนมากว่าจะจับผลึกรวมกันได้ทุกวันนี้นะคะ เห็นไหมคะ ถ้า RSI เอ็ม หนึ่ง อ่ะไม่ขึ้นบนจริงเขาไม่ลงหรอกค่ะเขาจะไซส์อย่างนี้แหละเออรอเราขึ้นรอบใหม่สูงๆอ่ะ รอสูงรอบนี้ถ้า ถ้าแท่งเนี้ยขึ้นเหนือกว่าตรงนี้แต่ RSI ต่ำกว่าน่ะ เกิด นะคะ เกิดโอ เกิดใดอะรับรองว่าลงแน่นะคะ ลงยาวเกิด divergence รอค่ะ ช่วงนี้ก็รอตลาดเมกานะคะ ฟ้าสดใสทุกท่านขอบคุณค่ะ